สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะในวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนช่วงนี้อากาศยังร้อนเหมือนเดิมไหมหรือว่าเย็นลงแล้ว ทางบ้านวันนะคะ ตอนนี้ก็อาทิตย์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม นะคะ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ บางวันก็ เก้าสิบแปด นะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะเพลาๆลงหน่อยนะคะ ไม่ร้อนมากนะ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะทุกคนอากาศร้อนๆ แต่ว่าพวกเราก็ <laughs> ไม่ค่อยบ่นนะอากาศร้อนเพราะว่าอากาศหนาวมันค่อนข้างจะนานนะคะ แถบยุโรปนะคะ อเมริกาเองก็ตามนะคะ แล้วก็รัฐที่วันอยู่นะคะ อากาศหนาวค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็บางทีหิมะมา อ่าตอน September นะประมาณกันยาก็มาแล้ว บางทีก็มาเร็วนะคะ บางทีก็มา อ่าพฤศจิกานะ หน้าหนาว แล้วก็บางปีก็มาตุลานะคะ มันมันไม่มันไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนนี่จะสั้นมากเลยนะ แต่ว่าทุกคนนะ เวลาร้อนจัดๆแถวนี้เขาก็ไม่บ่นกันอย่างที่วันบอกนะ เขาก็จะ enjoy นะคะ อ่า ทุกคนสบายดีนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะ วันนี้วันก็จะมาอัปเดตอ่า ข่าวเล็กๆน้อยๆนะคะ วันก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะไม่ได้ไปไหน วันก็ทำแต่งานกลับบ้านก็มาทำสวน <laughs> ขุดดินนะคะ หลังบ้านเพราะว่าสามีวันเขาจะ มีโปรเจกต์ <laughs> ทำปลูกหญ้าปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มา อ่า มาถึงบ้านมันก็ไปขนดินขนอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาหาว่าเราพูดเยอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ข่าวอันนี้ดีกว่านะคะ ช่องวันไม่ถึงกับว่าเป็นคุยข่าวนะคะ มันก็จะอัปเดตไอ้ส่วนที่เราแบบ สนใจอะเนาะที่มันมีอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหาว่าพูดเยอะอย่างที่บอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวโดนว่า ก็มาเริ่มกันที่นี่เลยนะคะ รัฐไหนนะคะที่จะหยุดจ่ายตังค์นะคะ เงินจ่ายเงิน unemployment นะนะคะสามร้อยเหรียญต่อวีคนะนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีรัฐต่างๆนะคะที่ มีการแบบหยุดจ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะวันที่ สาม กรกฎาคมนะคะ ก็มีอยู่ สอง รัฐนะคะที่เขาจะมีการหยุดจ่ายตังค์เนาะก็ไอตัว เงิน unemployment benefit นะคะ สามร้อย เหรียญต่อวีคกันเนาะก็ วันนี้นะคะก็จะมีแมริแลนด์แล้วก็เทนเนสซีนะคะที่เขาจะหยุดจ่ายตังค์นะคะ เดี๋ยววันซูมให้ดูเนาะใกล้ๆอย่าเพิ่งเบื่อวันนะวันไม่รู้จะทำคลิปอะไรอย่างที่บอกนะมันก็จะ <laughs> อัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆนะคะให้ให้ทุกคนนะคะที่สนใจเนาะ ก็ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ก็ขอบคุณมากนะคะ คนที่กด dislike ก็มีนะทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อุตส่าห์เข้ามาดูคลิปของวันนะคะ คือคือช่องวันไม่ได้แบบเป็นข่าวจ๋านะ ก็วันจะอัปเดตเฉพาะที่แบบ อ่ามันเป็นเด่นๆนะเนาะ เรื่องทั่วไปมันก็ดูเหมือนที่ที่วันเคยบอกนะคะ แต่วันไม่ได้ลงเจาะลึกรายละเอียดมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับ ถือว่าวันเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่ทำคลิปแล้วก็มานั่งคุยกันนะคะ ไม่ได้พูดถึงว่าเป็น อ่าทำช่องข่าวประกาศ ข่าวอะไรเงี้ยนะคะ วันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะทุกคน วันก็จะอัปเดตเฉพาะที่ วันเองสนใจนะคะ แล้วก็ทุกคนให้ความสนใจนะคะ คลิปส่วนใหญ่วันปกติก็จะทำสวนนะ ถ้าหน้าร้อน หน้าหนาวก็จะตักหิมะอะไรประมาณนี้เนาะ ทำกับข้าวมั่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคน ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ถือว่าวันเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นนุ่งอะไรเนี่ยนะคะ ก็มานั่งคุยกันนะคะ ถ้าใครเหงาๆนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ ก็มาคุยกันเรื่องข่าวเล่นๆนะ ถ้าวัน มีข้อมูลไม่แน่นพอ ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ ก็ เขียนใต้คลิปนะคะ เดี๋ยววันไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี คนไหนนะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่เขาแบบว่ามีความรู้มากกว่าวันนะนะ เขาก็จะมาตอบให้นะคะ คือมีพี่ๆหลายๆคนนะ มาตอบใต้คอมเมนต์ให้วันด้วยนะ บางทีวันก็ไม่ได้รู้นะ ก็จะอ่านเฉพาะข่าวนะคะ คือ ดูข่าวแล้วก็ อ่าคุยเรื่องข่าวนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้ลึกมาก อะไรที่วันไม่รู้วันก็จะไป search แล้วก็ไปหาข้อมูลเอ่อข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมให้อ่า คุณป้าคุณน้าหรือ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับที่เราคุยกันนะ วันก็ไป search ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงที่วันว่างนะคะ แต่ถ้า พี่ๆคนไหนที่เขาแวะเวียนมาดูคลิปของวันแล้วก็มาคุยกับวันเขารู้มากกว่าวันเนี้ยเขาก็จะช่วยตอบคอมเมนต์ ใต้วิดีโอให้นั่นก็เป็นแบบว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ รู้สึกว่าวิดีโอที่วันคุยทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องข่าวเล็กๆน้อยๆนะก็คือคุยทั่วไปนะคะมีแต่กดไลค์ให้วันเยอะมากเลยนะเป็นร้อยสองร้อยไลค์นะคะ แล้วก็บางบางคลิปก็เป็นห้าร้อยขึ้นเลยนะคะ ก็มี dislike บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ อย่างว่าเนาะมันไม่ได้มีใครมานั่งดูแล้วมาชอบเราทุกคนมันก็ไม่เนี่ยคลิปเรามันไม่ได้เป็นทางการอย่างที่วันบอกนะคะอู้พูดเยอะนะ เดี๋ยวโดนด่าอีกอันนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ state นะคะที่หยุดจ่ายเงิน unemployment นะคะที่ สามร้อยเหรียญต่อ week นะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ นี่วัน search เข้าไปในเว็บเนี่ยนะคะ ก็จะมีตามนี้ก็จะมีแผนที่นะคะ ก็ทุกคนก็เข้าไปดูอย่างที่อย่างอย่างรัฐของวันนะคะ ก็คือหมดเขตไปแล้วนะคะ ก็คือ ไวโอมิงเนี่ยนะคะ ก็ benefit ending ก็คือ เร็วขึ้นนะคะ ก็คือประมาณวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะ สิบเก้า มิถุนาเป็นวันเกิดวันนะทุกคน <laughs> ที่ผ่านมานะคะ ก็ เขาก็หยุดจ่ายตังค์ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะมอนทานา มอนทานาก็จ่ายก็หยุดไปแล้วเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มีอย่างที่วันบอกนะคะ ก็จะเป็นตารางตามนี้เนาะ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวเรื่องนี้กันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ วันนี้อย่างที่วันบอกนะคะแมริแลนด์เทนเนสซีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบ นะคะ ก็จะมีอาริโซนานะคะ ที่เขาจะหยุดจ่ายนะคะ เงิน unemployment benefit ตัว สามร้อย เหรียญนะคะ เออถามจริงๆทุกคน ไอ้เงิน หมื่นสองพัน เหรียญแรกนะคะ ที่เป็นเงินผู้ว่างงานนะ ที่ ได้จ่ายเสียภาษีไปแล้วอะมีใครได้รับคืนมั่งอะ หรือว่ายังไม่ได้รับเลย เพราะว่า ไอ อาร์ เอส เขาประกาศออกมาตอนนั้นบอกว่ามีการแจกจ่ายออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามีพี่บางคนนะคะที่เขาได้แล้วนะเขาก็มีการ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวันเหมือนกันนะเขามีบาง บางคนเขาได้แล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่เยอะนะ เท่าที่วันเห็นคอมเมนต์นะคะ ยังได้กันไม่เยอะ แล้วก็วันไปดู search ดูข้อมูลนะ <coughs> บางคนเขาก็ยังไม่ได้รับนะคะไอตัว หมื่นสองพัน เหรียญแรกนะที่ทาง ไอ อาร์ เอส จะต้องจ่ายคืนมานะคะ ก็จะมี พี่ๆหลายๆคนก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่เขาได้รับกันหรือยัง เพราะว่ามีส่วนน้อยนะที่วันเห็นตามคอมเมนต์นะนะ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ ก็ ก็เลยงงว่าตกลงเขาแจกจ่ายออกมาแบบ เอ่อ เยอะหรือยังนะคะ วันก็ยังไม่ได้ตามเรื่องนั้นเลยนะ แต่วันรู้แค่ว่าตอนนี้นะคะ Child Tax Credit เนาะเขาก็จะเริ่มจ่ายเดือนนี้นะคะ เริ่มประมาณ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ทาง ไอ อาร์ เอส นะคะก็ได้อัปเดตนะคะ เว็บไซต์นะคะ ให้เราเข้าไปกรอกนะคะว่าเราอยากได้รับแบบรายเดือนไหม หรือว่าอยากจะรับแบบเป็น lump sum นะคะ คือเป็นยอดทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยค่ะข้อมูลเกี่ยวกับ state นะคะที่หยุดจ่ายเงิน unemployment benefit ไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า state นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะ ว่าใครอยู่รัฐไหนบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยววันจะอัปเดตเกี่ยวกับ เรื่องบิลนะคะที่ผ่านโหวตที่ House นะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ ก็คือวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ สภาผู้แทนราษฎรนะคะหรือ House of Representatives นะคะได้ลงมตินะคะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะเพื่ออนุมัตินะคะร่างพระราชบัญญัตินะคะการ เกี่ยวกับการขนส่งแล้วก็โครงสร้างขั้นพื้นฐานนะคะหรือ infrastructure package นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เขาผ่าน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะเป็นจำนวนเงินนะคะถึง เจ็ดร้อยสิบห้า billion นะคะแต่ว่าบางข่าวก็บอกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ billion infrastructure bill นะคะที่เขาเพิ่งผ่านเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะเดี๋ยววันให้ดูตามนี้เลยนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนาะทาง Nancy Pelosi เนี่ยเขา บอกว่าถ้าไม่มีบิลที่ผ่านอ่าสองบิลที่เขาที่วันเคยลงคลิปไปนะคะเกี่ยวกับอ่า ไอตัวที่มี reconciliation process ตัวนั้นนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ไอตัว bypass เนี่ยเขาจะไม่ให้ผ่าน House เลยนะคะแต่ว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะก็ตกลงว่า House ผ่าน บิลบางบิลบางส่วนนะคะของ infrastructure คือตัว bypass นะคะ ก็มีมูลค่าถึง เจ็ดร้อยหกสิบ billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งนะคะ แพ็กเกจที่เขาผ่านมานะก็คือ infrastructure package นั่นแหละที่เราตามๆกันนะคะซึ่งจะโฟกัสนะคะในการซ่อมแซมนะคะ ถนนหนทางนะคะสะพาน รางรถไฟอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกน้ำดื่มสะอาดนะคะซึ่งนะคะผลโหวตนะคะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อสองร้อยหนึ่งนะคะมี Republican สองท่านนะคะที่โหวตร่วมกับทาง Democrat นะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เมื่อวัน สองสามวันที่แล้วเนาะอย่างที่วันบอกนะคะแนนซี่เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ตัว bypass ตัวนี้นะคะผ่านใน House จนกว่าทาง Senate จะมีการโหวตไอตัว reconciliation ผ่านนะคะ ก็ที่วันเคยลงคลิปไปเนาะก็พูด ยาวนิดนึงนะคะแต่มาวันนี้นะคะคือมีส่วนหนึ่งของตัวนี้ได้มีการโหวตผ่านนะคะ แล้วนะคะอันนี้เป็น ซึ่งเป็นแค่ขอบข่ายหรือโครงสร้างเท่านั้นนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะก็ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงให้ผ่านนะคะเพราะว่าทางแนนซี่เคยบอกไว้แต่อะไรก็เป็นได้นะคะเพราะว่าเป็นการเมืองนะคะวันก็พูดตามข่าวนะคะก็คุยตามข่าวนะคะอย่างที่วันบอกอสองท่านใน Republican นะคะที่เขาสนับสนุนร่วมกับ Democrat ก็คือคริสโตเฟอร์สมิธนะคะมาจากนิวเจอร์ซีย์นะคะแล้วก็ ไบอัน ฟิตแพทริก มาจากเพนซิลเวเนียนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า เพราะว่าชื่อแกค่อนข้างยากนะวันยิ่งอ่าน ภาษาอังกฤษค่อนข้างยากอยู่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ผ่าน House นะคะ แล้วก็ คงจะ มีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะชื่อนี้นะคะทุกคนถ้าใครอ่านออก วันอ่านว่าอะไรอะ Fitzpatrick เหรอ มาจากเพนซิลเวเนียนะคะ Fitz Fitzpatrick อ่านยากเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เขาก็จอยกับทางเดโมแครตนะคะ เกี่ยวกับโหวตบิลตัวนี้ผ่านนะคะ ซึ่งคะแนนโหวตอย่างที่วันบอกนะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อ สองร้อยหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ pass นะคะ ก็มีอะไรในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตามนี้ ซึ่ง เขาก็มีแยกย่อยนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ สามร้อยสี่สิบสาม million สำหรับถนนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีสะพานนะคะ รวมไปถึงไอ้สี่ billion นะคะ พวกการไฟฟ้า รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่านะคะ มันแค่เป็นแค่ โครงสร้างหรือขอบข่ายเท่านั้นนะคะ ก็ต้องรออีกทีนึงนะคะ ไม่มีเงิน stimulus check ในนี้นะทุกคนไม่ต้อง <laughs> ตื่นเต้น คงจะมีมาเรื่อยๆนะคะ วันก็ ติดตามอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมี ไหมนะคะ อย่างที่วันเคยบอกนะคะ ไม่อยากโป๊ะเชะไป แต่ว่าข่าวที่ออกมาคือเหมือนกับทุกคนแบบพูดถึงเงิน stimulus check รอบที่สี่เนี่ยเยอะมากนะคะ วัน วันเนี่ยบางทีก็มั่นใจส่วนหนึ่งนะว่ามันจะมีนะคะ ซึ่งอ่ามันก็บอกไม่ได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่วันบอกนะคะ ทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ คิดว่ามันจะมีไหม เพราะว่า อ่า หลายๆอย่างนะคะใน พูดถึงการเมืองเนาะมันก็จะไม่ ค่อยเป็นไปตามที่พูดนะคะ ก็เราก็ มาดูดูข่าวก็ดูเพื่อให้มัน อย่าไปเครียดนะคะ ดูสนุกสนุกอย่างวันก็ดูข่าววันติดตามเพราะว่ามันดูแล้วมันก็เหมือนดูละครอะวันก็ดูมันเรื่อยๆก็สนุกเราก็ได้รู้เรื่องต่างๆในประเทศที่เราอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนวันก็มาอัปเดต ให้ฟังคุยเรื่องข่าวคุยกัน ประมาณนี้นะคะ บางบางเว็บมันก็จะเป็นบางข้อมูลนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยสิบห้า billion นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น เจ็ดร้อยหกสิบ billion นะคะ infrastructure bill นะคะ ที่เขาเพิ่งจะผ่านเช้านะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ วนอยู่บ้านคนเดียวมันก็เลยคุยยาวนะ สิบหก นาทีเลยเหรอ เหมือนจะเหมือนเพิ่งจะคุยไปเอง โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยววันก็มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยว ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ ในตัวที่เราดูกันอยู่นะคะ เดี๋ยววันมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ส่วนเงินนะคะ เอส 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 ไอ นะคะ เอส เอส ดี ไอ อะไรพวกนี้นะคะ ก็มีการผลักดันนะคะกันอยู่นะคะ เพราะว่าวันก็ดูข่าวตัวนี้อยู่นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องข่าวกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ยาวมากเลยวันคิดว่ามันเพิ่งจะคุยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนที่กดไลค์แล้วก็ ที่ชมวิดีโอนะคะ ฝาก ดูคลิปปลูกผักวันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ถ้าเบื่อข่าวก็ดูคลิปปลูกผักวันก็ได้นะ เพราะว่าวันไม่ได้ไปไหนนะคะทำงานทุกวันนะคะ เพิ่งจะได้หยุดก็คือพรุ่งนี้วันจะได้หยุดหนึ่งวันนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้จะได้หยุดวันพุธด้วย วันก็อู้นะคะ ยังไงก็ ถ้าวันไม่ได้ คุยเรื่องข่าวก็ฝากดูคลิปปลูกผักวันด้วยนะคะ <laughs> เพราะเป็นคนไม่ได้มีไปที่ไปเที่ยวให้ทำวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันอยู่เมืองเล็กๆเองนะคะ ไม่มีที่ท่องเที่ยวอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมวิดีโอขอบคุณทุกไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ โควิดนะคะ สายพันธุ์ใหม่ก็น่ากลัวนะคะ ทุกคนยังไงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ ล้างไม้ล้างมือนะคะ ก็ ฉีดวัคซีนนะคะ ทุกคนเผื่อจะป้องกันได้บ้าง เชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>